หลายท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเบี้ยปรับนั้นสูงเกินส่วนไปเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 383 นั้นให้ดุลพินิจศาลในการที่จะปรับลดได้ แต่มัดจำนั้นนะครับถ้าสูงเกินส่วนเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไม่ได้บัญญัติเอาไว้นะครับคำถามก็คือมัดจำถ้าสูงเกินส่วนเนี่ยศาลสามารถลดได้หรือไม่ ถ้าศาลปรับลดได้เนี่ยการคืนมัดจำจะต้องรวมดอกเบี้ยหรือไม่ แล้วสัญญาประเภทใดบ้างนะครับที่ศาลจะใช้ดุลพินิจในการลดมัดจำได้เนี่ยเรามาดูกันในคลิปนี้ครับ episode นี้นะครับเราจะแบ่งเป็น 4 ประเด็นด้วยกันเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจนะครับประเด็นที่ 1 มัดจำนั้นถ้าสูงเกินศาลสามารถปรับลดได้หรือไม่ ประเด็นที่2ครับถ้าศาลจะปรับลดมัดจำได้ถามว่าศาลสามารถลดมัดจำได้ในทุกๆสัญญาหรือไม่นะครับหรือว่าจะมีเฉพาะบางสัญญาเท่านั้นที่ศาลจะใช้ดุลพินิจในการลดมัดจำได้ ประเด็นที่3ครับถ้าสมมุติว่าศาลใช้ดุลพินิจลดมัดจำแล้วแปลว่าผู้รับมัดจำก็ต้องคืนมัดจำไปนะครับการคืนมัดจำตรงนี้จะต้องรวมดอกเบี้ยด้วยหรือไม่และประเด็นที่4ครับศาลนั้นการใช้ดุลพินิจในการลดมัดจำนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้หรือไม่ครับหรือบางทีศาลอาจจะไม่ใช้ก็ได้นี่คือ4ประเด็นที่เราจะมาคุยกันทั้ง4ประเด็นที่ว่ามาเมื่อตะกี้นี้นะครับมีคำตอบอยู่ใน3คำพิพากษาฎีกาปี 63-64 อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับตาม3ฎีกานี้เลย เอาล่ะเราไปในส่วนของประเด็นที่1กันก่อนนะครับสำหรับมัดจำนั้น ศาลจะสามารถใช้ดุลพินิจในการปรับลดได้หรือไม่นะครับคำตอบตรงนี้เนี่ยแม้ว่าพอพลิกไปดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเฮ้ย ไม่มีบทบัญญัติมาตราไหนเลยที่ให้ดุลพินิจแก่ศาลในการลดมัดจำนะครับแต่พอไปเปิดพระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาไม่เป็นธรรมในส่วนของมาตรา 7 นั้นนะครับให้ดุลพินิจของศาลในการลดมัดจำได้เพราะฉะนั้นแม้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จะไม่ได้บัญญัติแต่ศาลก็สามารถลดมัดจำได้นะครับตามพระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาไม่เป็นธรรมนั่นเอง ประเด็นที่2ครับสัญญาประเภทใดบ้างนะครับที่ศาลสามารถลดมัดจำได้เนี่ย จริงๆสัญญาที่จะตกอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาไม่เป็นธรรมครับจะต้องไปดูเงื่อนไขในมาตรา 3 ของพระราชบัญญัติดังกล่าว อย่างไรก็ดีครับในเรื่องของการที่ศาลจะใช้ดุลพินิจในการลดมัดจำเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการวางหลักในคำพิพากษาฎีกาไว้เลยนะครับว่าศาลสามารถลดมัดจำได้กับสัญญาทั่วๆไปเลยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสัญญาที่เข้าเงื่อนไขตามมาตรา 3 ของพระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาไม่เป็นธรรมนะแปลว่าศาลสามารถใช้ดุลพินิจในการลดมัดจำเนี่ยได้กับทุกๆสัญญาสัญญาทั่วๆไปก็สามารถใช้ได้ทั้งสิ้น ประเด็นที่3นะครับในกรณีที่ศาลมองว่ามัดจำสูงเกินเนี่ยจนให้ผู้รับมัดจำต้องคืนมัดจำไปนะครับเช่นสมมติมีการวางมัดจำ100,000ปรากฏว่าผู้วางมัดจำเด็ดผิดสัญญาและเรียบร้อยโอเคผู้รับมัดจำสามารถริบมัดจำจำนวน 100,000 บาทได้ทีนี้ศาลมองว่าเฮ้ย 100,000 ที่คุณให้เขาวางอ่ะมันเยอะเกินไป 50,000 ก็พอแล้วแปลว่าคุณก็ต้องคืนเงิน 50,000 บาทไปถูกไหมครับเมื่อผู้รับมัดจำจะต้องคืนเงิน 50,000 บาทไปเนี่ยคำถามคือไอ้ตอนคืนเงินตรงนี้ครับจะต้องรวมดอกเบี้ยได้หรือไม่ศาลก็บอกว่าไม่ต้องรวมดอกเบี้ยนะครับเพราะอะไรก็การคืนตรงนี้ครับมันไม่ได้มาจากการที่ผู้รับมัดจำเขาผิดสัญญาแต่มันมาจากการที่คนที่วางมัดจำเขาผิดสัญญาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อผู้รับมัดจำไม่ได้เป็นฝ่ายผิดสัญญาการคืนมัดจำเพราะสูงเกินส่วนตรงนี้ก็แค่คืนในส่วนของมัดจำไปแต่ไม่ต้องรวมในส่วนของดอกเบี้ยด้วยประเด็นนี้จำไว้ดีๆนะครับสามารถแต่งไว้เป็นข้อสอบได้ประเด็นที่4นะครับหรือประเด็นสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับก็อยู่ที่ว่าศาลจะต้องลดมัดจำทุกกรณีหรือไม่นะประเด็นนี้ง่ายมากๆเลยก็ในเมื่อบอกแล้วว่าการลดมัดจำนั้นเป็นดุลพินิจของศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลอาจจะใช้ดุลพินิจลด หรือไม่ลดก็ได้นะครับโดยศาลก็จะดูจากจำนวนเงินที่วางด้วยครับว่าเยอะเกินไปหรือไม่แล้วก็ดูถึงพฤติการระหว่างคู่กรณีด้วย อย่างเช่นถ้าสมมติจำนวนเงินมัดจำที่วางก็ไม่ได้เยอะ นะครับแล้วปรากฏว่าฝ่ายที่วางมัดจำเนี่ยผิดสัญญาแล้วผิดสัญญาอีกฝ่ายที่รับมัดจำเคยให้โอกาสคุณแล้วเคยไม่ริบมัดจำคุณแล้วเคยให้โอกาสคุณแล้ว คุณก็ยังจะผิดสัญญาอีกแบบนี้นะครับศาลก็มองว่าเฮ้ย ในเมื่อฝ่ายที่วางมัดจำเนี่ยผิดสัญญาเยอะมากบ่อยครั้งมาก ฝ่ายที่รับมัดจำให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกแบบนี้เนี่ยการที่คุณจะมีสิทธิ์ริบมัดจำก็ถูกต้องแล้วนะครับศาลอาจจะใช้ดุลพินิจในการที่ไม่ลดมัดจำก็ได้เป็นไงล่ะครับสำหรับ episode นี้เนี่ยก็ฝากประเด็นสั้นๆแต่เป็นการอัปเดตคำพิพากษาฎีกาใหม่ล่าสุดมาเลยในเรื่องของมัดจำซึ่งเท่าที่ดูผ่านมาเนี่ยยังไม่ค่อยได้มีการนำไปออกในสนามไหนเท่าไหร่นะครับส่วนมากที่ออกจะเป็นในส่วนของการปรับลดเบี้ยปรับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 383 นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้เนี่ยดูดีๆนะครับอาจจะออกข้อสอบมาโดยไม่รู้ตัวได้นะครับก็ฝากไว้สำหรับรายการโอห์ม ลอว์คอกฎหมายนะครับทุกๆวันจันทร์เวลา 5 โมงเย็นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นกฎหมายแพ่งแล้วก็กฎหมายอาญาส่วนมากนะครับตามการสอบเนติบัณฑิตในส่วนของภาคหนึ่งนั่นเองสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ